กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดับ อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ มังกรเมลัยนะครับ เลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ มังกรเมลัยนะครับ ล็อกแรกนะครับ เด่นให้หลักศูนย์รองให้หลัก3นะครับ ล็อกแรกนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักศูนย์นะครับ 01 02 04 05 08 รองนะครับ 31 32 34 35 38 ล็อก2นะครับ เด่น6รอง7นะครับ 61 62 64 65 68 รองนะครับ 71 72 74 75 78 นะครับ มังกรเมลัยเลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับ ก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม 16 กันยา 64 นี้นะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ @พัชมนนะครับ @พัชมนนะครับ เด่นให้หลักศูนย์ ให้หลักหนึ่งนะครับ เด่นให้หลักศูนย์ให้หลักหนึ่งนะครับ เน้นนะครับ 71 21 81 71 21 81 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @พัชมนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กันยา 64 นะครับ แม่นกว่าทุกตำรานะครับ แม่นกว่าทุกตำรานะครับ ล่างนะครับ ให้หลักหนึ่งมานะครับ 13 14 13 14 13 14 นะครับ 3 ตัวบนให้มานะครับ 5 2 6 5 2 7 5 2 6 5 2 7 5 2 6 5 2 7 นะครับ แม่นกว่าทุกตำรานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ